Buongiorno สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จัดโต๊ะใหม่ เพราะว่ามีคนบอกว่า โต๊ะรก วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอาหารการกิน คุณออกเสียงคำว่าสปาเกตตี้ได้แล้วใช่ไหมนะครับ โอเค รอดไปหนึ่งเสียงสปาเกตตี้สปาเกตตี้ออกปกติอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าให้ถึงกับสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสปาเกตตี้โอเค อันที่สองเราจะเริ่มจากสิ่งที่เราคุ้นเคยกันก่อน แล้วก็มั่นใจว่าคุณจะออกเสียงถูกจะได้มีความมั่นใจเกิดขึ้นในการออกเสียงภาษาอิตาเลียน คำที่สองคือคำว่า ravioli ravioli ก็ ครูว่าทุกคนออกเสียงถูกนะครับ ravioli คำถัดไป น่าจะออกเสียงถูกนะครับ คือ ที่ถูกที่ว่าคือคุณครูออกเสียงคำว่า lasagna lasagna นะฮะเราออกเสียงว่า lasagna ก็คือ lasagna นั่นแหละนะฮะแต่ มี 2 ประเด็นอยากให้จำหน่อยนึง เก็บเสียงตัวเยอะนี่เอาไว้นะ ถ้าคุณอยากเรียนอิตาเลียนต่อเนี่ย ตัวเยอะตัวเนี้ยตัว GN เนี่ยจำให้ดีว่า มันออกเสียงเป็นเสียงเยอะ lasagna นะครับเหมือนโบโลญญาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อันที่2เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งคือจริง ๆ แล้วในอิตาลีเนี่ย เขาเรียกลาซานญ่าว่าลาซานเย่นะฮะลาซานเย่ถามว่าทำไมคือจริง ๆ แล้วมันเป็นพหูพจน์นะครับ ถ้าคุณสังเกตหรือคุณรู้ภาษาอิตาเลียนดีสักนิดหนึ่งคุณจะเห็นว่าเส้นทุกเส้นในภาษาอิตาเลียนนะเป็นพหูพจน์หมดเลยสปาเกตตี้ก็เป็นพหูพจน์นะครับ แล้วก็ที่เรารู้จักมักกะโรนีก็เป็นพหูพจน์ลาซานญ่าเอกพจน์นะครับ อิตาเลียนเรียกลาซานญ่าว่าลาซานเย่ คุณจะได้ยินคำว่าลาซานญ่าเนี่ย ในร้านอาหารเป็นต้นว่าถ้าเกิดว่ามีบริกรมีบอยมาจดเมนูอะไรเงี้ยแล้วคุณก็สั่งสมมติว่าคุณสั่งลาซานเย่นะฮะเอาจานหนึ่งเนี่ย อิตาเลียนบอยก็อาจจะจดว่าลาซานญ่าคือย้อนเป็นเอกพจน์ให้รู้ว่าเอาแค่จานเดียวอย่างเงี้ยนะฮะการใช้ลาซานญ่าลาซานเย่แล้วย้อนเป็นลาซานญ่าหรือลาซานญ่าเป็นลาซานเย่อะไรอย่างเงี้ยนะคือกลับไปกลับมาระหว่างเอกพจน์พหูพจน์เนี่ย แม้แต่คำว่าสปาเกตตี้ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยคุณก็อาจจะได้ยินบ่อยเรียกว่าสปาเกตโต เป็นที่รู้กันในวงศัพท์แบบไม่จะบอกว่าวงการบ่อยก็เกินไป ไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินนะฮะว่าถ้าเกิดเราสั่งสปาเกตตี้จานหนึ่งเขาจะลำพึงลำพันนะครับหรือจดว่าสปาเกตโต เนี่ยคือย้อนเป็นเอกพจน์ แต่จะได้ยินไม่บ่อย อย่างที่บอกได้ยินในตอนแบบ เหมือนกับศัพท์ในวงการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถัดไปจะเริ่มเสียงที่คุณ คิดว่าคุ้นเคยไหม คิดว่าน่าจะออกเสียงถูกเพราะออกเสียงนี้มาตลอดชีวิตคือมักกะโรนี มักกะโรนี มักกะโรนีที่เราเรียกว่ามักกะโรนี แล้วพอสะกดเป็นภาษาอังกฤษที่เราเจอก็คือมักกะโรนีเหมือนกันเนี่ยนะ ความลับของภาษาอิตาเลียนอยู่ตรงที่ว่าในภาษาอิตาเลียนนั้น เราเรียกสิ่งนี้เราเขานะฮะเขาเรียกสิ่งนี้ว่ามักเกโรนี มักเกโรนี นะ เอาล่ะ คราวนี้ก็จะคลืบคลานเข้าไปสู่ ตัวที่มีปัญหาตัวที่ผ่านมานี่คือตัว checklist นะฮะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า ตัวถัดไปที่อาจจะออกเสียงผิดๆถูกๆบ้างแต่เดี๋ยวก่อนนะ ตกลงกันก่อนนะฮะห้ามไปเถียงกับบ่อยนะฮะ อย่ามีปากมีคำต่อล้อต่อเถียงกับบ่อยนะฮะแล้วมาบอกว่าฉันออกเสียงอย่างนี้แต่ออกเสียงผิดอย่างเงี้ย ขอให้ติดคอตายนะฮะอย่าทำอย่างนี้เป็นอันขาดอย่าทำอย่างนี้เป็นอันขาดนะรู้ก็รู้เอาไว้แล้วก็ถ้าเกิดคือที่ครูสอนการออกเสียงแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเผื่อวันหนึ่งไปคุยกับคนอิตาเลียนจะได้รู้ว่าเข้าใจตรงกันว่ามันคือสิ่งไหนสิ่งใดนะครับแต่อย่าไปมีปากมีเสียงเพราะว่าครูเป็นต้นเหตุเลยครูขอร้อง อ่ะ เสียงที่อาจจะมีปัญหาออกเสียงไม่ค่อยถูกกันก็คือ 1เอาตั้งแต่จานแรกเนาะเอาตั้งแต่จานออเดิร์ฟ สิ่งนี้เรียกว่า bruschetta bruschetta นะฮะไม่ใช่เชตต้านะฮะ bruschetta ไม่เป็นไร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 ผิดก็แก้กันใหม่นะ ถัดไปสิ่งนี้เรียกว่า อ่ะคุณออกเสียงโฟกัสเซียใช่ไหม มันคือ focaccia focaccia นะครับนี่คือ focaccia ครูจะไม่สอนว่ามันทำด้วยแป้งใดๆนะฮะนี่ไม่ใช่วิชาสอนทำอาหารนะฮะ แค่เช็คว่าออกเสียงอิตาเลียนถูกหรือเปล่าถัดไปคือ ขนมคลองแคลงของเรา <laughs> ไม่ใช่ขนมคลองแคลงหรอกครูชอบเรียกคลองแคลงนะเป็นแป้งนั่นแหละเป็นแป้งเหมือนหอยคลองแคลงนะ อันนี้ปรับเซียนมากออกเสียงว่าคุณออกเสียงว่ายอกกี้ใช่ไหมถูกแล้วถูกแล้วแต่ให้เป๊ะคือยอกกี้ นะฮะคือก่อนจะเป็นยอขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเสียง นอนหนู นำมาหน่อยมันจะมีเสียงขึ้นจมูกยอกกี้ ยอกกี้เช่นกันนะฮะถ้า ร้านบอกยอกกี้ก็ยอกกี้ตามเขาไปนะฮะยอกกี้ให้เรารู้เองว่ามันคือยอกกี้ เส้นถัดไปถ้ารู้ <laughs> บางคนเห็นอย่างนี้แล้วไม่สั่งเลยนะฮะเพราะว่าออกเสียงยาก นี่คือ tagliatelle tagliatelle นะ ถัดไปคือ fettuccine fettuccine อย่าถามครูนะว่าต่างกันตรงไหน <laughs> เขาบอกอะไรมาครูก็เชื่อตามนั้นนะ นี่คือ fettuccine มาขนมบ้าง ขนมนี้ ตีรามิสุนะฮะตีรามิสุ ตีรามิสุ สุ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 ไม่สึนะฮะแล้วอย่าพูดให้อิตาเลียนเจ็บใจว่าเป็นขนมญี่ปุ่นนะมันคือขนมอิตาเลียนนะฮะตีรามิสุตีรามิสุ นะ เอาละครบคอร์สแล้วตั้งแต่ นี่ถึงตั้งแต่พาสต้าตั้งแต่ออเดิร์ฟด้วย ตอนนี้มาถึงของหวานแล้วก็หมดลงแค่นี้ วันนี้ก็คงมีแค่นี้ถ้าอยากให้ครูพูดถึงเรื่องอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์พูดได้ก็จะพูดพูดไม่ได้ก็จะไม่พูด นะครับแล้วก็มีอะไรกดก็กดไปมีกดไลค์กดแชร์กระดิ่งกระดึงระฆังแล้วก็กดไปนะแล้วเราก็เจอกันคราวหน้าเนาะโอเค arrivederci ciao.